การวัดสัญญาณชีพ อุปกรณ์สำหรับการวัดสัญญาณชีพ ปรอทวัดไข้ สำลีแอลกอฮอล์ นาฬิกา สเตทโตสโคป ชามรูปไต ถาดใส่อุปกรณ์ เครื่องวัดความดันโลหิต ขั้นตอนการปฏิบัติ 1. ล้างมือให้สะอาดตามหลัก 7 ขั้นตอน 2. แจ้งและอธิบายวัตถุประสงค์ให้ผู้ป่วยทราบ 3. เตรียมอุปกรณ์สำหรับวัดสัญญาณชีพให้ครบ 4. จัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งหรือท่านอนตามความเหมาะสม 5. แจ้งผู้ป่วยให้ทราบว่าจะทำการวัดอุณหภูมิ 6. หยิบปรอทออกจากภาชนะ ตรวจสอบปรอทถ้าเกิน 35 องศาให้สลัดจนต่ำกว่า 35 องศา 7. เลือกตำแหน่งในการวัดอุณหภูมิให้เหมาะสม โดยบริเวณรักแร้จะใช้เวลานาน 3-5 นาที 8. ในระหว่างการวัดอุณหภูมิให้นับชีพจร โดยใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง จับบริเวณเรเดียลอาร์เตอรี่ขณะนับสังเกตจังหวะและความแรงจนครบ 1 นาที 9. หลังจากจับชีพจร ให้นับอัตราการหายใจโดยไม่ให้ผู้ป่วยรู้สึกตัวจนครบ 1 นาที 10. แจ้งผู้ป่วยก่อนวัดความดันโลหิต 11. จัดท่าให้ผู้ป่วยเพื่อวัดความดันตามความเหมาะสม พร้อมให้ผู้ป่วยหงายมือดึงแขนเสื้อขึ้นเหนือข้อศอกเปิดให้เห็นต้นแขน 12. ให้ผู้ป่วยกางแขนออกเล็กน้อย วางเครื่องวัดความดันโลหิตตรงกลาง ให้ตั้งตรงในระดับเดียวกับหัวใจและมองแท่นประหลอดได้อย่างชัดเจน 13. เมื่อคลำหา brachial artery แล้ว ให้พันผ้ารอบแขนเหนือข้อศอก 1 นิ้ว ในตำแหน่งชีพจรที่คลำได้ อยู่ระหว่างสายยาง2เส้น 14. ใส่หูฟังและวางหูฟังด้านไดอะแฟรมไว้ในตำแหน่งชีพจรที่คลำได้ 15 บีบลูกยางให้ลมเข้าไปในผ้าพันแขน ให้ปรอทขึ้นประมาณ 160 มิลลิเมตรปรอท หรือสูงกว่าความดันโลหิตเดิม 20 มิลลิเมตรปรอท แล้วค่อยๆ ปล่อยลมออกอย่างช้าๆ พร้อมฟังเสียงค่า systolic pressure เสียงความดันที่ได้ยินครั้งแรก และ diastolic pressure เสียงความดันที่ได้ยินครั้งสุดท้าย 16 ถอดผ้าพันแขนออกจากแขนของผู้ป่วย 17 เมื่อครบเวลาให้นำปรอทออก เช็ดปรอทด้วยสำลีสะอาดจากบนไปยังปลายกระบอก 18 อ่านปรอทในระดับสายตา 19 บอกผลการวัดอุณหภูมิร่างกาย ชีพจร อัตราการหายใจ และความดันโลหิตให้แก่ผู้ป่วยได้ทราบ 20 เก็บอุปกรณ์ นำอุปกรณ์ไปทำความสะอาด และเก็บให้เข้าที่ให้เรียบร้อย 21 จดบันทึกการวัดสัญญาณชีพ